สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า และสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวสินค้าจากทาง Power Buy ผมนายสมัครชัย นักรีวิวสินค้าจากทางเซ็นทรัลเวิลด์วันนี้ผมจะมารีวิว ตู้เย็น สอง ประตูนะครับ TOSHIBA แปดจุดสอง คิว รุ่น จี อาร์ เอ สอง แปด เค ยู จะมีความน่าสนใจตื่นเต้นขนาดไหน ไปติดตามกันเลยครับ มารับชมพร้อมกันเลยครับกับตู้เย็น สอง ประตูนะครับ TOSHIBA นะครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ สีดำนะครับ ตู้เย็น สอง ประตูนะครับ ก็เป็นตู้เย็นประประหยัดพลังงานนะครับ เบอร์ห้านะครับหนึ่งดาวนะครับ อ่าเป็นตู้เย็นระบบอินเวอร์เตอร์นะครับนี่นะครับดีไซน์สวยมากเลยนะครับ ใส่ใจรายละเอียดสุดๆนะครับ TOSHIBA นะครับแบรนด์ดังจาก ญี่ปุ่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันครับว่ามีสัดส่วนที่ลงตัวยังไงบ้างครับ ตู้เย็นส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะแบ่งสัดส่วนทั้งหมดสี่ สี่ส่วนนะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ครับ ส่วนแรกก็คือส่วน แช่แข็งนะครับส่วนแช่แข็งมีช่องปรับช่องอะไรตรงนี้นะครับ ปรับมินปรับแม็กปรับความเย็นนะครับ ตรงนี้เป็น นะครับน้ำแข็งนะครับทำเป็นน้ำแข็งนะครับอ่า ส่วนแรกเลยนะครับ โอ้ทำได้ใหญ่มากนะครับ บรรจุได้เยอะเลยนะครับ ส่วนที่สองก็คือ chiller ตัวนี้นะครับอ่าสำหรับสินค้าที่เราเตรียมจะทำอาหารเลยนะครับเนี่ย นะครับ สัดส่วนของญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแบ่งสัดส่วนชัดเจนเลยนะส่วนที่สามก็คือวางของทั่วไปตัวนี้นะครับอ่านี่ฮะก็จะแบ่ง ที่ข้อถูกใจข้อหนึ่งก็คือมีชั้นนะครับ ให้เลือกเยอะมากเลยครับ ตัวนี้โอ้เยอะกว่าเพื่อนเลยมั้งในบรรดาตู้เย็นไซส์นี้นะครับ เนี่ย เราเปลี่ยนไซส์วางระดับได้ทุกระดับเลยนะครับ มีฟังก์ชันในส่วนของ bio นะครับกำจัดกลิ่นนะครับ เนี่ย ผลไม้หรือว่าอาหารที่จะเข้ามา ปะปนกันนะครับ นะครับ ก็กลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีมากลงตัวนะครับ นะครับ ส่วนที่สามส่วนที่สี่ก็คือส่วนที่เป็นผักผลไม้นะครับ เนี่ยก็ให้มา พอสมควรนะครับ พื้นที่ก็ พอสมควรนะครับนี่ฮะ นี่คือมาตรฐานของ ตู้เย็นเลยนะครับ แล้วก็นี่ฮะอีกข้อที่เด่นเลยก็คือชั้นตัวนี้ครับ นะครับ ค่อนข้างจะบางทำให้เรา มีพื้นที่ใช้สอยกว้างขึ้นกว่าทั่วๆไปครับปกติที่ผมเห็นนะจะมันจะหนานะฮะเนี่ยแต่ตัวนี้บางแล้วก็ทำให้เราพื้นที่ ที่จะวางขวดน้ำวางอะไรทั่วไปตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะ โล่งสบายนะครับ แล้วทำได้ได้หลายนี่กันนะครับถอดออกก็ได้นี่ได้หมด นะครับ ถือว่าลงตัวนะครับเคลือบสารนะครับ แล้วก็เป็น ตู้เย็นนะครับผู้นำเทคโนโลยีนะครับของญี่ปุ่นนะครับ ได้รับ การตอบรับจากลูกค้า นะครับ ดีมากๆครับกว่าสิบกว่าปีเลยทีเดียวนะครับนะครับ ทุกคนไว้ใจ ในส่วนของ TOSHIBA นะครับอ่าแล้วก็ สวยมากครับดีไซน์ก็โฉบเฉี่ยวมากนะครับ เป็นตู้เย็น ที่น่าใช้นะครับ แล้วก็ขนาดกำลังพอดีเลยครับ แปด คิว ครับ สิ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับตู้เย็นสองประตู TOSHIBA รุ่นนี้ก็คือ ข้อแรกก็คือในส่วนของที่เป็นในส่วนของเทคโนโลยีที่ใส่ใจ เรื่องของกลิ่นนะครับ ก็คือในส่วนของเทคโนโลยีไบโอนะครับ กำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ รบกวนกันนะครับ ก็คือว่าดีมากเลยตัวนี้นะครับ ข้อสองก็คือในส่วนของชั้นวางของตัวนี้นะครับ จะมีให้เลือกชั้น นะครับ เยอะมากทำให้เราวางของได้สะดวกสบายนะครับ แล้วก็ส่วนที่สามคือตัวเนี้ยนะครับ ขอบวางตัวเนี้ยบางนะครับทำให้เรามีพื้นที่ในการ ใช้สอยนะครับ กว้างมากกว่าตู้เย็นทั่วไปนะครับ ถือว่าเป็นการลงตัว ของการออกแบบนะครับ ของ TOSHIBA นะครับ ตู้เย็นแบรนด์ญี่ปุ่นรุ่นนี้มากๆครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ หาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ Power Buy ทุกสาขานะครับ ทั้ง หน้าร้านนะครับ แล้วก็ ออนไลน์นะครับ ออนไลน์ก็ลูกค้าสามารถติดต่อได้ทั้ง ไลน์ นะครับ Facebook นะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ ดับเบิลยู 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 ดอท เพาเวอร์บาย ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าโทรศัพท์นะครับ หนึ่งสามสองสี่ นะครับ กลิ้งเดียวจบครับ เป็นไงบ้างครับ กับตู้เย็นสองประตู TOSHIBA รุ่นนี้นะครับ หากลูกค้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับผมด้วยนะครับ Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้ม แล้วกลับพบใหม่กับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้า และสินค้าไอทีสำหรับวันนี้สมัครชัยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ